แบงแบงปิ้วปิ้วยิงตรงเนี้ย James ยิงข้างล่าง
นะ
ยิงเลย นี่แล้วเดินทางต่อ
อุ้ยอุ้ย
เราถอยตั้งหลักหน่อย
หนีเลยดีกว่าหนีเลยดีกว่า ข้างหน้าก็มีไปดีกว่า
มันมีตัวฮิวอะแล้วตัวฮิวมันหลบไปข้างหลังแล้วหนีดีกว่า ยิงปุ่ม
เอาไปโดนแย่ละเพื่อ I'm dead now ไม่ไรทำได้ถ้าโกงเว้ย เสียไปตั้ง2 energy ของแพงสัตว์เลย อ้าวยังไงเอ่ย มาได้ยังไงเนี่ย ลุยแล้ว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 
อ๋อ
ลุยแล้ว ไม่ ไม่ฮะ
นี่ไงตอนนี้มันต้องจ่าย energy
มันเป็นทางลับป่ะ
ไม่รู้สิ
โอ้ไม่ยอมจ่ายครับ ใจปั๊ม
โอ้ใจปั้มนะครับผมว่านี่ต้องเป็นทางบอสชัวร์ครับโอ้ยยิงทำไม
เนี่ย เสียดายว่ะเฮ้ยชัวร์เลยเนี่ย นั่นไงโอ้ย มาแบบมัดทุกรอบ เฮ้ยมันมีระเบิดดิ้นด้วย ยิงระเบิดยิงระเบิด ใช่ป่ะเนี่ยใช่ระเบิดป่ะ
โอ้ยน่ากลัว เกาะข้าแตกแล้ว
ระเบิดด้วย ระเบิดแน่ๆ มากเลย เฮ้ย ไม่ได้เนี่ยบาด
พวกมันเยอะเกิน There's too many of them. กดพยายามกด X บ่อยๆอ่ะ
ตายอีกแล้วอ่ะ
นี่ฟื้น
เจ้ายอมเกิดใหม่ เอาข้าเกิดไม่ได้แล้วอ่ะ เอาข้าเกิดได้เฉยเอาอะไรเนี่ย ไปไม่ได้ว่ะ ไม่น่าจะเลย ทำทันแน่ๆเลย แล้วถึงอย่างนี้เนี่ย เข้ามาดู เละเป็นตัวเลย เฮ้ยที่ดูวัน อ้าวไม่ตายแล้ว
เจ้าเก่งพอจะสู้คนเดียวหรือไม่
ข้ากระโดด
เจ้าชาพุ่งไปเลยสหายข้า
โอ้ เย้
เหลือตัวสุดท้าย
เข้า แม่งเลยแม่งบังเหรอ
ตู้
บังเหรอ เฮ้ยไม่มันไม่ใช่ตัวสุดท้าย ไม่มาดิ
งั้น กิน energy ชะมัดเลยอ่ะ
ไม่มา โคตรเปลืองเลยไม่น่าเข้ามาเลย
เออ
ถ้าจะไหวเลย ถ้าไม่ไหวแล้วล่ะ
ต่อเล็กต่อน้อยไปแล้วกัน แบบนี้ โอ้ กว่าจะได้ energy แต่ละชนิดนั้นนะน่าเปลืองมากเลย
ถ้าเกียร์ติดอาจจะได้เทคนิคตอบแทนเยอะมากเลยก็ได้
ก็อาจจะ ถ้าเราเคลียร์ได้
มา
ด้วยการต่อเล็กต่อน้อยอย่างเดียวเหรอ รำคาญนะเกิดดีกว่าฉันเกิดแล้ว
เสียไปโคตรเยอะไม่ดี ตายเลยเยอะมากโอ้ยอย่ามาวางระเบิดแล้วนี่
เออไม่ได้เนี่ยก่อน
ต้นที่ภาค อัดเกม
แล้วนี่แบบ
ไม่เราดูไฟอ่ะ เฮ้ยระวังระเบิดใหม่ แล้วเจ้าจะมีสมาธิในการเล่น
โอ้ยมีสมาธิมากเกินไปจนเผลอเงียบแล้วอ่ะ เฮ้ยต้องหาเรื่องอะไรต้องหาเรื่องพูดแล้วล่ะ เฮ้ยเข้ามาเลยหาเรื่อง เฮ้ย
เออยิงมันทำมาเนี่ยยิงไปเลย
เฮ้ย ไอ้พวกปืนไฟนี่
ไป ไม่มี skill เลยไหมได้หรอ
ไม่ได้ยา ไปกิน
ยาสปาร์ต
ต้องเก็บไอตัวกับระเบิดนี้ให้ได้อะเพราะมันน่ารำคาญมาก แป๊บเดียวเลือดเราพวกๆเป็นระเบิดเนี่ย เพราะว่าถ้าจบอันนี้เสร็จมันต้องมีเวฟที่3ชัวร์เลย
ว่า
มันต้องเป็นเลข3ตลอดเลย
เอาไปกินเลยไป เยอะไป ไปเก็บของเนี่ย
ไอตัวนี้เกรียน
ระวังโดนตายไหมระวังตายโดนตาย
ยิงมันตายเลย ยิงมันให้ได้
ก็ตาย ตายยัง
อย่าง ยิงมันเลยยิงนี่ตายแล้ว
ตายแล้ว ฮะ จะหยิบ
แล้วก็ยิงถังน้ำมัน
มันบอกให้ มันบอกให้ขึ้นประจำเนี่ย
ยิงอีกถังหนึ่ง
แต่มันยิงไม่ได้มันล็อกเป้าไว้ที่นั่นน่ะ ยิงถังน้ำมัน ตายแล้วเย้
Maximum Exposure
เจ้าข้าไป
Double kill
เย้โอ้เว็บสาม เพื่อนข้าโอ้โอ้
ตายอีกแล้วข้าขอไม่เกิดแล้วครั้งนี้
ข้าก็ต้องตาย
มันเป็นชะตากรรมอันน่าหวาดหวั่นของเจ้าแล้วล่ะ
ไม่
ไม่น่ามาเลยทางนี้ หนีได้ไหม
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
เก็บเว็บสามไม่ได้ ตัดไปก่อนนะตัดอ่านอยู่ไหมเนี่ย
ขอตัดไปแล้วกันนะครับจนกว่าเพื่อนจะตายนะครับ กลับมาหลังจากที่ตัดคลิปไปและนานมากเลยครับ หลังจากที่เพื่อนผมสอนเล็กสอนน้อยจนคิวได้ทั้งหมดนะครับ เราจะเดินทางไปต่อว่าจะมีอะไรรอเราอยู่ครับ ความตายหรือว่าชัยชนะกันนะครับ ไปกันเลยครับ ผมดูอยู่คุณอยู่ครับ James
โอเคครับ
จะถือยาทำไมครับ
ไปแล้วนะฮะ มาแม่งเลย เย้ว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าว
โอ้โห มีของเยอะแยะนะครับ แต่ไม่ใช่ทางออกนะครับ
สวรรค์
<laughs> ไม่ได้
ได้อะไรไม่รู้เทียบเลย
เหรียญ โอ้
โอเคฮะเลือดเต็มยังไม่เต็มฮะเต็ม
เต็มแล้ว
โอเคเต็มแล้ว
งั้นไปกันต่อเลยนะครับ
ครับ
ผมรอคุณอยู่
คุณจะฟื้นไหมฮะไม่ฟื้นแล้วนะคุณจะไม่ฟื้นแล้วใช่ไหมฮะ
ยังไม่น่าจะฟื้นครับ
แล้วผมยิงคุณได้ไหมฮะ ไปละ
ไปต่อเลยครับ
ออกเดินทาง ตอนนี้ผมเหลือคนเดียวนะเอาชีวิตรอดอะไร ดูเนี่ย
เจอทางออกแล้วใช่ไหมใช่ไหม
มีอะไร ทางออกใช่แล้ว
โอ้แย่
เย้
โอ้
อ่า
เรากลับไปที่เมืองกันเถอะครับ
ครับ กลับไปที่เมืองนะครับ โอเคได้อะไรเลย
เราได้ Dark Charge ติ๊งติ๊ง
ได้อะไรแล้ว
กลับไปที่ Haven นะครับ
เหมือนว่าคุณจะหมดผมนิดนึงนะ
เราได้ Valence Stone Dark Meteor
แล้วไอ้โซนเนี่ยไปทำอะไรได้
ไม่รู้ Dark Matter
นี่ การเพิ่มแล้ว ดาบเพิ่มสี
Crimstone
อ๋อ คือเราต้องรีบซื้อของดีๆอ่ะแล้วก็รีบอัพ ดาบไปเรื่อยๆ
ใช่ ในที่สุดก็จบนะครับ ขอจบ part แต่เพียงเท่านี้นะครับ